สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 9 อำเภอในจังหวัดพิษณุโลก คลิปเดียวครบทุกอำเภอ แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ 1. อำเภอเมืองพิษณุโลก เมืองพิษณุโลกเป็นหนึ่งใน 9 อำเภอของจังหวัดพิษณุโลก ที่มีศูนย์กลางการบริหาร ศูนย์กลางคมนาคม ศูนย์กลางธุรกิจ และศูนย์กลางทางศาสนาและวัฒนธรรมของจังหวัดพิษณุโลก นับเป็นหนึ่งในอำเภอเมืองที่มีความเจริญมากที่สุดในภาคเหนือตอนล่าง อำเภอเมืองพิษณุโลกแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 20 ตำบล 173 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 750.8 ตารางกิโลเมตร หรือ 289.9 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 282,707 คน 2. อำเภอนครไทย อำเภอนครไทยเป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดของจังหวัด วันที่ 29 เมษายน 2460 เปลี่ยนแปลงชื่ออำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก เป็นอำเภอเมืองนครไทย วันที่ 14 พฤศจิกายน 2481 เปลี่ยนแปลงชื่ออำเภอเมืองนครไทย จังหวัดพิษณุโลก เป็นอำเภอนครไทย อำเภอนครไทยแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 11 ตำบล 142 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 2,220.374 ตารางกิโลเมตร หรือ 857.291 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 85,979 คน 3. อำเภอชาติตระการ อำเภอชาติตระการเชื่อกันว่าสร้างขึ้นรุ่นเดียวกับกรุงสุโขทัยและเมืองนครไทยสมัยก่อน ตัวอำเภอชาติตระการห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 118 กิโลเมตร อำเภอชาติตระการแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 6 ตำบล 72 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 1,586.2 ตารางกิโลเมตร หรือ 612.4 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 41,357 คน 4. อำเภอบางระกำ อำเภอบางระกำเป็นอำเภอที่มีประชากรมากเป็นอันดับที่ 3 ของจังหวัด เดิมชื่อชุมแสง ต่อมาในปีพ.ศ. 2460 ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่ออำเภอดังเช่นปัจจุบัน อำเภอบางระกำห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 17 กิโลเมตร อำเภอบางระกำแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 11 ตำบล 142 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 536.04 ตารางกิโลเมตร หรือ 361.41 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 92,758 คน 5. อำเภอบางกระทุ่ม หมู่บ้านบางกระทุ่มมาจากบรรพบุรุษอพยพโยกย้ายมาจากจังหวัดราชบุรี จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อตั้งหลักแหล่งบริเวณอำเภอบางกระทุ่มปัจจุบัน เห็นว่าเป็นภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์มีน้ำทำนา มีป่าทึบ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ จึงตั้งบ้านเรือนอยู่ณบริเวณนี้ อำเภอบางกระทุ่มแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 9 ตำบล 87 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 447 ตารางกิโลเมตร หรือ 172.6 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 45,918 คน 6. อำเภอพรหมพิราม อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 28 กิโลเมตร และมีประชากรมากเป็นอันดับที่ 4 ของจังหวัด คำว่าพรหมพิราม หมายถึงเมืองที่งดงามเป็นที่อยู่แห่งพรหมหรือพระเจ้าผู้สร้างโลก เดิมเรียกว่าเมืองพรหมพิราม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่าน ตำบลมะตูม ต่อมาได้ยกฐานะเป็นอำเภอชื่อว่าอำเภอพรหมพิราม เมื่อพ.ศ. 2438 อำเภอพรหมพิรามแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 12 ตำบล 123 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 832.67 ตารางกิโลเมตร หรือ 321.50 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 85,218 คน 7. อำเภอวัดโบสถ์ อำเภอวัดโบสถ์เดิมเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอพรหมพิราม และวันที่ 1 มกราคม 2491 ได้ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอ ต่อมาเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2499 ได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอ อำเภอวัดโบสถ์เป็นถิ่นที่อยู่แห่งหนึ่งของปูเจ้าฟ้า ซึ่งเป็นปูที่หายากชนิดหนึ่งในเมืองไทย อำเภอวัดโบสถ์แบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 6 ตำบล 61 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 1,326.2 ตารางกิโลเมตร หรือ 512 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 37,595 คน 8. อำเภอวังทอง อำเภอวังทองตัวอำเภอห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 17 กิโลเมตร และเป็นอำเภอที่มีประชากรมากเป็นอันดับที่ 2 ของจังหวัด อำเภอวังทองมีสภาพพื้นที่เป็นป่าเขา และมีเทือกเขาติดต่อกับพื้นที่เขาด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทางอำเภอนครไทย จนถึงเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอวังทองแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 11 ตำบล 168 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 1,687.05 ตารางกิโลเมตร หรือ 651.37 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 118,501 คน 9 อำเภอเนินมะปราง พื้นที่อำเภอเนินมะปรางเดิมเป็นส่วนหนึ่งของตำบลชมพู และตำบลบ้านมุง อำเภอวังทอง ต่อมาในวันที่ 27 สิงหาคม 2519 ทางกระทรวงมหาดไทยได้แยกพื้นที่บางส่วนของอำเภอวังทองตั้งเป็นกิ่งอำเภอเนินมะปราง และได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอเนินมะปราง เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2526 อำเภอเนินมะปรางแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 7 ตำบล 77 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 1,029.550 ตารางกิโลเมตร หรือ 397.511 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 57,351 คน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ 9 อำเภอในจังหวัดพิษณุโลกคลิปเดียวครบทุกอำเภอที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ